อ่าสวัสดียามบ่ายๆนะฮะเมื่อถึงบ้านแล้วนะครับผม อันนี้เกสรดอกไม้นะฮะ สีส้มคือสโหนหินสโหนผีนะฮะที่ผมบอกนะครับ วันนี้ได้เกสรก็เยอะอยู่นะแน่นนะครับ บรรจุใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้นะฮะ ถ้าน้องๆคนไหนที่ได้มาแล้วถ้าเกิดเราไม่ใส่ตู้ไปแขวนไว้ข้างนอกนะฮะ เป็นลาครับผม เราต้อง แช่เย็นไว้นะครับ หรือมันจะเปรี้ยวเหม็นเลยนะฮะ นี่นะครับที่ผมตามบนชายเขาเหนื่อยมากนะฮะ แต่ตามเจอนะครับเพราะว่ามันบินเลียดนะฮะ เกสรเยอะนะฮะเดี๋ยวผมจะบีให้ดูนะครับ เออนี่บีนะครับเนี่ยนะครับที่ติดตามขาแล้วจะมายัดไว้นะฮะ บางท่านก็เข้าใจว่ามันเป็นขี้ผึ้งนะฮะผึ้งขี้ไว้ในนี้ไม่ใช่นะครับผึ้งไม่ได้ขี้ไว้นะครับอันนี้เป็นคือเกสรนานาชนิดนะฮะ เวลามันไปเอาน้ำหวานด้วยแล้วก็เกสรก็ ม้วนติดขามาด้วยนะฮะ ผมไม่รู้มันติดยังไงนะเพราะว่ามันมันเอาติดมาเองนะ วนๆและเกสรก็ติดขามามายัดไว้นะฮะ อร่อยนะครับ มีประโยชน์ฮะ เยอะเลยนะครับตอนนี้นะฮะ แน่นครับไม่เยิ้มนะฮะเพราะว่าเป็นหน้าแล้งนะครับ น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันเข้าหนาวอากาศปิดมา สองสาม วันนะครับมันก็เลยดูดน้ำนะฮะ